แฟนเฉินหลงล่ะ อันนี้มาพูดถึง feeling แฟนเฉินหลงที่ได้ดูหนังเฉินหลงในยุค 2025 ด้วยวัย 71 เป็นยังไง เราจะได้เห็นการวิ่งบ้าระห่ำวิ่งสู้ฟัดลุยเดี่ยวโซโล่หรือเปล่า ใครที่เป็นแฟนเฉินหลงหรือโตมากับเฉินหลงเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกับหนังประเภทนี้หน่อย
นี่มันอันตราย
พวกมันมีแฮกเกอร์แทรกซึมเข้าระบบตรวจตราของเรา
มันอ้างถึงเทคโนโลยีเยอะเหมือนหนังสายลับระดับโลกนะฮะ Mission Impossible หรือว่า James Bond ก็ไม่ปาน มันอาจจะต้องทำความเข้าใจ
อย่าลังเล
มันใช้เวลาในการปูเรื่องพอสมควร และยิ่งพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆคน Gen X รุ่นที่โตมากับเฉินหลงเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจเล็กน้อย
เสี้ยนหนามในกรม ตำรวจต้องกำจัดมันทิ้งก่อน
แต่ เข้าใจได้ไม่ยากนะติดตามไปเรื่อยๆจะเข้าใจเอง คุณจะพลาดเข้าห้องน้ำช่วงต้นไม่ได้เลย แล้วก็ตัวละครมันมีปมเยอะ มันมี dark side เยอะมาก มันเยอะลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่าฝั่งพระเอกอีก เรื่องนี้ไม่ใช่แนวเฉินหลง ลุยเดี่ยว เฉินหลงโซโล่ มันไม่ได้สนุกสนานแล้วเฉินหลงเป็นฮีโร่ที่เก่งกาจเหมือนเมื่อก่อน สู้กันแบบซีเรียสจริงจัง แล้วความรู้สึกผมก็คือตำรวจก็คือมนุษย์ธรรมดานี่แหละ ตัวร้ายเก่งกว่า แล้วก็ทันสมัยกว่าด้วยซ้ำไป โหดดุดัน ฝ่ายตัวร้ายเนี่ยเก่งมาก เก่งเกิน <laughs> เก่งเกินตำรวจไปเยอะมาก ไม่รู้จะเก่งเกินมนุษย์ขนาดไหน